สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่า เอฟ ซี ผู้ที่อยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าเดินทางเข้ามาทางบ้านใหม่หนองหว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านใหม่หนองหว้า เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย อืมยามบ่ายๆแรงๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แดดแจ่มแจ้งพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ มีข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวสาร สามสิบกว่ากิโลพี่น้องเอ้ย สิเอามามอบให้ อ่าผู้ที่ อึดข้าวอึดน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพอดี มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อข้าว ลุงบอยพี่น้องเนาะ แต่ช่วง แต่ดนเติบแล้วแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นยัง อ่าแจกให้บ่ทันเบิดพี่น้องเอ้ยยังอยู่หกกระสอบ แล้วก็มื้อนะพอมินี่ให้
เมื่อยแขน
โฮงสีเพิ่น เอาไป สีแล้วหกสอบพี่น้องเนาะ เอาแบ่ง มานี่สองสอบ สีเป็นข้าวสารได้อยู่อ่า สามสิบปลายกิโลนี่แหละพี่น้องเนาะเอาก็สิเอามาให้ มอบให้แม่ใหญ่บ้านใหม่หนองหว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ อ่า แม่คิงคำมา อ่ากับอานาเนาะกับเอื้อยน้ำทิพย์พี่น้องเอ้ยที่ว่าเฮามาถ่ายคลิปช่วงนั้นเนาะมาเฮ็ดบ้านมาย้ายบ้านให้เพิ่นช่วงนั้นแหละพี่น้องเนาะ ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่อยู่บ่เด้ โอ้ยคือสิอยู่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเสียหญ้าอยู่พุ่น ปาดทิโท หากก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเปิดกล่องหลังก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้เสียหญ้าอยู่ ลุกกุกกัวอยู่ผู้เดียวเพิ่น
มานี่แน่โยมเอ้ย
หืมน้องหาลูกชายเพิ่นบ่
บ่ทันเห็นน่ะมันไป
อืม ป้าเฮ็ดหยังเด้สบายดีไหมยาย สบายดี
เมื่อยแขน
เฮ็ดอิหยัง เสียหญ้า ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย โอ้
ปวดแขน
พูนพูน อืมฮึ
เสียแล้วก็หกอีกคือเก่าเสียหมดแล้วนี่นี่นะ
อื
มันหัก
ม
ป่งอีกนะ
เสียละปงขึ้นมาบ่
อือหญ้านี่นะ
เฮาเว้านำเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยได้ยินพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอ่อหูบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเนาะผู้เฒ่าเฮาเว้าต้องเว้าได้ซิมกับเพิ่น
ฉันน่ะมองบ่ได้มันเปียกนะ
เบิ่งเบิ่งตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้นี่ยันบักยะบักยมอยู่มันเสียกลางคืน
อืมก็เด้อพี่น้องเอ้ย
ปวดแขน
ปวดแขนบ่ปาดโธ่พี่น้องเอ้ยโทษ
จักมันไปทางใดมันบ่ได้อยู่หรอกไปอยู่ซั่น
อืมโอ้ยเป็นยังไงกินข้าวกับหยัง
โอ้ยบกอันป่าอันนั้นปลาขอน้อย
เอ่อ
กินนี่นะ
กินข้าวแซ่บอยู่บ่
ไปเชาะบักยมบ่ไปเอาแล้วใช้แล้วพายเขานี่
เออ อายมเอามาบ่
ฮะ
ตัวใหญ่บ่ปลาคอน่ะตัวใหญ่อยู่บ่ซ้ำบ่แขนบ่
ผู้ใหญ่บ่นะปลาขอน้อยนะลูกบ่นั่น
ซ้ำบ่นี่
บ่ช้ำช้ำ
ยังน้อยๆนี่
ตัวน้อยๆนั่น
เออกินข้าวแซ่บอยู่บ่กินข้าวนี่แซ่บอยู่บ่
ลางเทื่อเขามีแนวกินก็แซ่บลางเทื่อก็บ่แซ่บ
<laughs>
มันบ่อยากกินข้าวบ่อยาก
โดย
บ่อยากกินข้าว
เออ
หมดมื้อลางเทื่อก็มื้อนี้แหละว่ากิน
เออๆ กินหลายบ่มื้อนี้
แต่เก่านั้นโอ๊ยกินมื้อเช้าก็แล้วมื้อแลงโลดแหล้ว
อื
บ่ได้กินเพลนะ
ม อืมๆ
มื้อนี้แหละกินหมกปลาขอน้อยนะ
อืม
น้อยอีหลีนะอย่าว่าช้ำเช่นหญ้านั่นแหละ
โอ้ให้ลูกมันเนาะลูกปลาคอ
มันไปช้อนในพายเขานี่นะ
อ่าไก่ยังหลายบ่
ฮะ
ไก่ไก่
มันสิไข่หยังไก่ผู้ก็บ่มีมันหมดแล้วคนลักตะวะ
โอ้ โอ
มีแต่ตัว้ใหญ่ๆมันลุกอยู่นะหั่น
ยพี่น้องเอ้ย เขาลักเบิด
อื้อ
โอ
ลักตะวะจังบ่เห็นบ่ได้ขายพอตู้ไก่ลายบ่ลายหมด
้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ลก
อยู่พู้นนั่นบ่บ่ได้เสีย
มานี่บัดเสีย
อื้อ
โอ้
อยู่นี่นะเชียจังซั่น
เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเฮามาตอนเฮามาถ่ายคลิปอันช่วงเฮ็ดเฮือนเพิ่นนี่ไก่เพิ่นหลายหลายช่วงนั้นเนาะไก่หลายเขาลักไปหมด
เออ มีแต่ไก่ผู้ใหญ่ๆอันนี้บ่ไข่หนึ่งดีนะบ่มีไก่ผู้
อื
ไก่ผู้ไก่แม่
ม
แม่เครื่องเขาเอาไปนะ
โดยโดยโดย โดย
ยังแต่ไก่แม่อันได้ลูกนั่นช่องแม่เท่านั้น
อืม
กับลูกมันนั่นแหละ
อืมอืม
ไก่ใหญ่น่ะบ่มีจนบ่มีไก่เชิงนะไก่แม่มันก็มันนอนไปทั่วที่
โจรลักไปหมดพี่น้องเอ้ย
อือ
เขาไม่ไงเขาเขากินยังอยู่บ่เขาเขาสารยังอยู่บ่
ยัง มันหักบ่ยอมรับจ้าง
เออรับจ้างแล้วได้มาบ่
อือบ่บักยานนี่
อืม
เขานั้นหมดแต่หึงกินข้าวเขา
รับจ้างมากันได้ได้กินบ่
อืมรับจ้างเขาให้แน่
อ๋อ
กินอย่างนั้นแล้ว
โดยโดยโดย
งมรับจ้าง
เขาเอามาให้ไม่ไงพุ่น
ฮะ
เขาเดี๋ยวเขาแบกมาให้เด้อ
เออ
เอาไว้อยู่ไสไว้อยู่ไสสิไว้อยู่เทิงกูบ่เดี๋ยวสิแบกมาให้ไว้อยู่เทิงเฮือนบ่เขาน่ะ
แผ่ไว้นี่ก็ได้
เอ
แต่ก็เอาไว้ตารางให้มันเอาขึ้น
อ ไก่สิบ่เจาะบ่
ปกแล้วค่อยบ่ได้ไปทางใดเด้
โอ้ย
มันบ่มานะจักมันไปไส
เดี๋ยวสิเอาขึ้นไว้ในเฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไว้ให้เพิ่น
บ่ทันเห็น
เบิ่ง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 โอ้ยพี่น้องเอ้ยไม่ใหญ่ก็ได้ไก่ก็เฮียเพิ่นว่าโอ้ยเนาะไปไปไปพี่น้องไปไปแบกเอาเขามาให้เพิ่นซะก่อนเขาก็หมดแต่เฮิงแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าลูกชายเพิ่นอ่าไปรับจ้างรับบายพี่น้องเอ้ยเนาะไปรับจ้างรับบายว่าพอได้กินเพิ่นว่าไม่ไงก็ได้
มันกลัวโทงเดี๋ยวมันคนตกมันคือนี่นะ
รับจ้างมาพอได้กินสามสิบกว่ากิโลพี่น้องเอ้ยเขาก็ได้เพราะว่าสีเขาหกกระสอบหารสามพี่น้องเนาะสองสอบนั่นได้สองสอบข้าวเปลือกนั่นได้สามสิบกว่ากิโลได้ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิไปแบกให้เพิ่นก็เด้อพี่น้องเอ้ยมาคนเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้คือคูณบุญลงแท้นี่สอบอยากขาดบ่พี่น้องเอ้ยไปพี่น้อง ไว้ใช้ไหมไง ไว้ใช้เขาเนี่ย บ่เฮาเฮาสิถือเองกล้องเฮา <laughs> พูดไม่ใช่ไปเปิดอะไรให้เฮาเด้อเปิดทางขึ้นนะเด้อ
โป้งเวียนแล้วนะ
ฮะ
นี่นี่
ยันไก่จ้อยันไก่จ้อ เอาขึ้นเทิงรถ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ทางไหนเด้เนี่ยทางเด้อพี่ยังไม่เด้อ บ่ฮักบ่เด้คันใดเพิ่นก็ได้ พี่น้องบ่คันใดเพิ่น
ป้าโป่งเมียนนี่โลด
ปงอันนี้บ่
เขาเออโป่งนี่นี่
ปงแล้วจังลากขึ้นเนาะ
เออ
นี่คันใดฮักอึ๊บ
เออ
อึ๊บ
ขอบใจแล้วกู
โดยโดย เดี๋ยวเฮาสิดึงเขาไว้ให้อยู่ในเด้อ
เออเอาบ่
ยันไก่เจาะ
บ่เจาะแล้วคอยอยู่นี่คอย
แม่ยายอยู่ประจำบ่
ไล่
เอ๊ะ
เชื่อ
มาเถอะพี่น้องเอ้ย
เชื่อเชื่อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มันไม่ได้อยู่ ไปอยู่ฉันนั่นผู้ใหญ่ ผู้ชายคิดเบ็ดแต่บุ
โอ้
แต่เจ้ายังไม่เห็นมา
ไปคิดเบ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิลากไปให้เดี๋ยวเฮาสิลากไปให้ไม่ไงยับออกไว้วางใดไว้วางใด
ฮะ
เฮาสิเอาขึ้นไปไว้ให้ ไม่ไงสิไว้วางใด
จับให้
บ่บ่จับกระยาแม่ไว้นี่ละ <laughs>
เชื่อ
เอ้ยบ่อยากจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย ไว้อยู่ไดแม่
ให้เลยเอาเลยแหละ
ไว้อยู่วางใด
เชื่อ
โอ้ไก่เพิ่นก็ขึ้นมาเลยเนี่ย
เชื่อ
ไว้นี่บ่
เออไว้หันก็ได้
ไว้นี่เนาะ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวลูกเอามาให้
มันมาเจ้ามันไปใช้กันพุ่นกันก็ได้
เด้อพี่น้องเด้อ
น้อยยังว่าไปแต่เช้า ไปหาคิดเบ็ดนะ
อืม
ตอนได้กว่า
แม่ใหญ่เอาอิหยังปกไว้เด้อไปแล้วเด้อ
เออแล้ว
เอาหยังปกเด้อแม่ใหญ่เด้อ
คนที่โป๊กก็ ชอบ
อืมบ่แม่นเพิ่นนึ่งข้าวสุกแล้วบ่เนี่ย
ไก่นี่ก็ ยังได้ไก่แจ้นี่
ชิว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 โอ้ยไก่น้อย
ไอ้ผู้นี่ตัวเดียวนี่
<laughs> ว้าที่โทษพี่น้องเอ้ย บุกมาเฮือนแม่ใหญ่มื้อเนี่ย
โอ้
โอ้ เครื่องของเพิ่นก็ได้ คิดว่ายันมาบ่พ้อแม่ใหญ่ก็พอพูด บ่ได้มาหาเพิ่นก็แต่หึงเลยเด้พี่น้องเอ้ย
หูก็หนวกอีก
เออ
บ่ได้ยินไผเว้าหยังก็ได้
อืม เว้าหยังก็บ่ค่อยได้ยินแม่ใหญ่ว่า
เบนหุงก็ขึ้นมาเบนหุง
ไฟบ่ได้ใต้บ่
ฮะ
ดอกไฟบ่ได้ใต้บ่
ใต้กันเลยขันนอนนี่ก็มอดบ่แม่นสิตายหมดคืน
ถ้านอนนะ
ตายเพราะ กินข้าวแลง
โดย
มันบ่ตายอันคนผู้ตาดีนะ ก็ไตยังเดี๋ยวอันนี้น่ะหมอนเมียนอันนี้นะเนื้อมันหุ่งนะ
อืม
เอออยู่ดีไม่แห้งขอบคุณ
โดยเนาะ
นั่นจ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเอ้ย
ลูกเต้า ส่งข้าวน้ำให้
โดย
กินนี่ลูกอยู่ดีไม่แห้ง
สาธุเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆทางผู้ใหญ่ใจบุญทางเมืองนอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ซื้อข้าว
ไม่ไงก็เว้าบ่เป็นมันบ่ได้เคยเว้า
โดย
นำอันนี้จักเทื่อ
โดยเนาะ
บ่ได้เฮ็ดแต่หูบยังบ่มี
โดย
ดูอยู่ดีมีแห้งนะ
เอ้ยโดยโดยสาธุเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ส่งข้าวส่งน้ำมากิน
ที่ซื้อข้าวซอยลุงบอยเนาะแล้วก็
กินผู้นั้นให้ผู้นี้ให้เขาก็
หาไปให้ไปแจกอันผู้ที่อึดข้าวเด้อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เขาก็ส่งให้ หลังเทื่อ เขารับจ้าง
ลุงบอยเพิ่นก็ให้เคยหลาเอามาให้พ่อมินี่
แองแต่ละนาก็บ่เฮ็ดนะ
ให้เอามาแจกเพิ่นพี่น้องเนาะผู้ใดอึดข้าวอึดน้ำยังอยู่หกกระสอบก็เลยมาแยกมาให้แม่ใหญ่
ฝนตกแล้วฝนพามาเยื่อยเยื่อยเฮือน
แยกมาให้แม่ใหญ่นี่สามสิบกว่ากิโลพี่น้องเนาะข้าวเปลือกสองกระสอบสีได้สามสิบกว่ากิโล
เปียกเบิดเด้ ผู้ใหญ่จักมันไปทางใด
จังได้ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญอ่ามีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เย็บแอวเย็บผ้าคำเดียวผ้าเดียวนี่
อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับเด้อเนาะการงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าร้อยเท่าพันเท่าพุ่นเด้อเนาะโดยโดยเพิ่นก็เว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยอวยพรให้ลูกบ่เป็นเพิ่นก็ได้อืมแม่ใหญ่ก็ได้ <laughs> เนาะ
เคยนึ่งเขาทุก
ทางนี้สิเป็น
ไปนะ
เฮือนไก่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฉันเห็นดูไป
เล้าไก่เพิ่นแต่ว่าคันถ้ายามกลางคืนนี่เฮาว่าบ่น่าสิเสียพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพราะว่ามันใกล้เฮือนใกล้เฮือนเจ้าของเรียกไก่บ่อนลกไก่เพิ่นใกล้เฮือนใกล้คนมันบ่น่าสิเสียกลางค่ำกลางคืนนี่ย่านแต่ว่ากลางเว้นนี่แหละพี่น้องเนาะย่านไปหากินตามดงตามป่าย่านเว้าพื้นให้พี่น้องเนาะย่านเขาเจ้ายิงเอาพี่น้องเอ้ยกลางคืนนี่เฮาว่าเพิ่นบ่กล้ามาเอาดอกเพราะมันอยู่ใกล้ๆกันกับเฮือนเพิ่นนี่กลางเวียงกลางเว้นย่านเข้าดงเข้าป่าแล้วย่านเพิ่นลักหนังกระติกซอยเอาหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยบ่พอลูกชายเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็ได้สิถามสิโอ้สิลมเพิ่นเรื่องเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่นี่เลยบ่พอเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องของไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถูกใจอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อมินี่ได้ทำคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี